เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นกับลูกเสือชื่อราเมศ เขากำลังสำรวจป่า และเขามั่นใจว่าได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในไข่ จึงนำไข่กลับบ้านและดูแล สิ่งแรกที่ลูกเจี๊ยบเห็นก็คือราเมศ และมันก็เรียกราเมศว่า แม่ ราเมศและลูก เจี๊ยบใช้เวลาร่วมกันอย่างสนุกสนาน เล่นเกม และออกทริปต่างๆ ราเมศไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลย วันหนึ่ง ราเมศออกไปหาลูกเป็ดน้อยเพื่อนรัก แต่ไม่พบเขาที่ไหนเลย ราเมศค้นหาทุกหนแห่ง หลายวันผ่านไป แต่ก็ยังไม่พบลูกเป็ดน้อย เขาคิดถึงเพื่อนมากจนร้องไห้ออกมา ราเมศตื่นเต้นที่จะไปเยี่ยมลุงกาลูเนื่องในวันเกิด แต่แม่น้ำที่ต้องข้ามในช่วงนี้ มีอันตรายมาก เขาพลัดตกลงไปในสายน้ำที่เชี่ยวกราก และแทบจะโผล่หัวขึ้นมาเหนือน้ำไม่ได้ เขากำลังจะจมน้ำ จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงนก ช่วยด้วย เขาร้องออกมา นกบินลงมาตรงหลังของราเมศและเริ่มดันเขาไปทางริมฝั่ง ราเมศนอนอยู่บนหาดทรายข้างแม่น้ำ ในที่สุด ราเมชฟื้นขึ้นมา และลูกเป็ดพูดว่า แม่ เขารู้ทันทีว่านี่คือเพื่อนที่เขาเคยช่วยชีวิตออกมาจากไข่สีขาว